โรงเรียนบ้านห้วยเจริญราษฎร์ ตั้งอยู่เลขที่ 362 หมู่ที่ 3 ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 63 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 14 คน มีนายเกรียงศักดิ์ หลวงหาญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โรงเรียนบ้านห้วยเจริญราษฎร์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ประสบปัญหาครูผู้สอนไม่ครบชั้น และไม่ตรงตามวิชาเอก ซึ่งส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนในบางรายวิชาไม่เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลเท่าที่ควร ทางโรงเรียนจึงได้นำสื่อการเรียนการสอนจาก DLTV มาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในรูปแบบต่างๆ ควบคู่กับการนำนวัตกรรมการบริหารที่มีประสิทธิภาพ มาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก คือการบริหารสถานศึกษาด้วย GREAT 5G Plus Model ดังนี้ G Governance and Leadership ธรรมาภิบาลและภาวะผู้นำ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ เป็นแบบอย่าง มุ่งเน้นคุณภาพ R Resource Management การจัดการทรัพยากร บริหารจัดการและจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน E Education Excellence มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ควบคู่กับการใช้สื่อ DLTV และวัดผลประเมินผลผู้เรียนตามศักยภาพของผู้เรียน A Accountability and Assessment ความรับผิดชอบและการประเมิน นิเทศการสอนของครูแบบกัลยาณมิตร และใช้ผลการนิเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน T Teamwork and Community Engagement การทำงานเป็นทีม และมีส่วนร่วมของชุมชน สร้างวัฒนธรรมการทำงานเป็นทีมในองค์กร และส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน Great Student นักเรียนยอดเยี่ยม ผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียน ปีการศึกษา 2567 มีดังนี้ 1. ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยรวมร้อยละ 84.80 และสูงกว่าระดับชาติ 2. ผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยรวมร้อยละ 59.85 และสูงกว่าระดับชาติ 3. ผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็นร้อยละ 53.97 ผลคะแนนสูงกว่าระดับชาติทุกรายวิชา และมีนักเรียนมีผลคะแนน O-NET ในรายวิชาภาษาอังกฤษ 100 คะแนนเต็ม Great Teacher ครูยอดเยี่ยม 1. ครูมีนวัตกรรมการศึกษา สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้ ช่วยในการจัดการเรียนรู้ Anywhere Anytime เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา คิดเป็นร้อยละ 5 2. ครูได้รับการนิเทศให้กำลังใจเยี่ยมชั้นเรียนแบบกัลยาณมิตร เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนคิดเป็นร้อยละ 98 Great School โรงเรียนยอดเยี่ยม 1. ได้รับรองการเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล 2. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย 3. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา 4. ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ Great Director ผู้บริหารยอดเยี่ยม ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารที่มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการนำ DLTV มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด คิดเป็นร้อยละ 100 Great Management การบริหารจัดการยอดเยี่ยม ทางโรงเรียนมีการบริหารจัดการภายใต้การสนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดงบประมาณจัดจ้างครูผู้สอน เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น และไม่ตรงตามวิชาเอก เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้น Great Community Confidence ความเชื่อมั่นของชุมชนยอดเยี่ยม ทางโรงเรียนได้ดำเนินการขอความคิดเห็นจากผู้ปกครอง ในความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการของโรงเรียน โดยการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง ดังนี้
สวัสดีครับผม ผมนายนิพนธ์ตั้งฝ่ายนะครับ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายพานุวิทย์ตั้งฝ่าย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ที่กระผมได้นำลูกของผมเข้ามาเรียนในโรงเรียนบ้านห้วยเจริญราษฎร์แห่งนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมได้เล็งเห็นประสิทธิภาพในการสอนของคุณครู และความใส่ใจของคุณครูที่มีต่อนักเรียนครับ กระผมเห็นนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้ถึงจะคุณครูจะไม่ครบชั้น ก็ยังทำให้ประสิทธิภาพในการสอนทำให้ลูกของผมเนี่ยสามารถสอบเข้าไปในโรงเรียนมัธยมศึกษาของจังหวัดได้
โรงเรียนบ้านห้วยเจริญราษฎร์เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีศักยภาพในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพสืบต่อไป